กลับเข้าสู่ช่วง Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ ผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูก หรือแม้แต่ขณะตั้งครรภ์เองก็อยากจะสวย อยากจะไปเสริมนู่นเสริมนี่ฉีดฟิลเลอร์บ้างโบท็อกบ้าง จะทำดีไหมแล้วจะตกไปถึงลูกไหมเรื่องนี้เนี่ยคนที่จะมาตอบคำถามเนี่ยต้องไม่พ้นคุณหมอแน่นอนใช่ไหมคะน้องแอม
ใช่แล้วเราต้องเป็นคุณแม่หมอด้วยนะคะวันนี้ค่ะต้องขอต้อนรับค่ะแพทย์หญิงkhongkwan
ถูกค่ะ
วินทุพันธ์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน anti aging ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
หมอ
ะ
ะ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนถ้าใครมีคำถามเนี่ยสามารถโทรเข้ามาในรายการได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ถามสดๆเลยนะคะ
อ่า
022488251 ค่ะ
ได้เลยจะได้ถามคุณหมอโดยตรงเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าคุณแม่ท่านไหนอยากถามอย่าลืมนะคะ รีบๆเลยค่ะ โทรเข้ามา1สายเท่านั้นนะคะเอาล่ะค่ะก่อนอื่นต้องขอถามนะคะว่าโบท็อกกับฟิลเลอร์เนี่ยมันคือการทำงานยังไงคะคุณหมอ
คือคำถามยอดฮิตเนาะ
ค่ะ
โบท็อกซ์เนี่ยเอาง่ายๆโบท็อกซ์เนี่ยทำงานหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อ
โบท็อกหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อ
จริงๆแล้วมันคือ toxin จริงๆมันคือพิษของแบคทีเรียตัวหนึ่ง
ค่ะ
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 นะคะที่ พิษของแบคทีเรียตัวนี้จะทำให้เป็นอัมพาตชั่วขณะเอาง่ายๆทีนี้เราก็เลยมาใช้ทางด้านความแพทย์ความสวยงามก็คือ
อืม
ค่ะ
ว่าหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อที่เราไม่ต้องการชั่วขณะหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ประมาณ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน เช่นตีนกา
ค่ะ
ค่ะ
ตีนกาเกิดจากการยิ้มแล้วมีริ้วรอยหรือว่าการเลิกคิ้ว
มีริ้วรอย
หรือว่าการเคี้ยวทำให้หน้าบานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ สิ่งนั้นถูกจัดการด้วยโบท็อกซ์
อืม
เอาง่ายๆ
อืม ค่ะ
อันนี้คือง่ายๆ อะไรก็ตามที่มันบุ๋มลงไป
ค่ะ
ที่มันยุบลงไป ที่มันไม่เติมเต็ม อันนี้ถูกจัดการได้ด้วยฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์เนี่ยตามชื่อเลยค่ะ
ค่ะ
คือตัว fill
อืม
ง่ายๆ ก็คือตัวที่ fill อะไรก็ตามที่มันบุ๋มลงไป เช่นร่องแก้มเช่น
ค่ะ
อ๋อ
ร่องใต้ตา เช่น
ค่ะ
คุณหมอหันมาแล้วแบบมีหมดเลยอะที่คุณหมอพูด
<laughs> เช่นร่องแก้ม เช่นร่องใต้ตา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมัน
ค่ะ
อืม
ทำงานแยกกัน
ค่ะ
อืม
โบท็อกซ์ก็คือทำงานเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ฟิลเลอร์ทำงานเกี่ยวกับการเติมเต็ม
เติมเต็ม
ค่ะ
ใช่
อ๋อค่ะ
งั้นมาถึงคำถามยอดฮิตแหละเมื่อกี้คำถามก็เป็นยอดฮิตเหมือนกันแต่ว่า อันที่ยอดฮิตกว่าคือคุณแม่ที่ตั้งครรภ์หรือว่ากำลังให้นมลูกค่ะสามารถทำได้ไหมสองอย่างนี้
สามารถทำได้ไหม จะบอกว่าเอาเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์ก่อน
ค่ะ
แยกกัน
ค่ะ
คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ย ไม่แนะนำให้ฉีดโบท็อกซ์
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากว่าตัวโบท็อกซ์เนี่ยเป็น toxin ที่ เขาเรียกว่าไม่แน่ใจว่าจะส่งผ่านถึงลูกไหม เพราะยังข้อมูลในการศึกษาไม่เพียงพอ
อืมค่ะ
อันนี้ต้องบอก แต่ตัวฟิลเลอร์เองเนี่ยสามารถฉีดได้
ค่ะ
เนื่องจากฟิลเลอร์เนี่ยมันฉีดแล้วมันไม่ได้เข้าไปในกระแสเลือด
ค่ะ
อืม
คือฉีดแล้วคืออยู่ตรงนั้นเลยฟิลเลอร์คือสาร
อ๋อ
hyaluronic acid
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารที่ร่างกายเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นสารที่ค่อนข้างจะ friendly กว่าโบท็อกซ์นิดนึง
อืม
ค่ะ
มันจะเป็นสารที่ ไม่อันตรายไม่ทำอะไรเกี่ยวกับที่จะทำให้ร่างกายมันแย่ได้
อืม
ที่เขาบอกอุ้ยฉีดฟิลเลอร์แล้วตายเคยได้ยินไหมคะ
อืม ค่ะเคยได้ยิน
ที่ มีข่าวมาว่าฉีดฟิลเลอร์หมอกระเป๋าแล้วเสียชีวิตพ
ค่ะ
ค่ะ
ริตตี้เสียชีวิตฉีด
เออ
ค่ะ
สะโพกฟิลเลอร์
แล้วบางคนไหลอะไรอย่างเงี้
อา
อะไรอย่างนี้
ย
อันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันดับแรกเลยคือนี่ในรายการคือหมอกำลังพูดถึงโบท็อกซ์ของแท้
ค่ะ ค่ะ
และฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.เท่านั้น
ค่ะก็คือของแท้ทั้ง
อืม
อย่างอื่นเนี่ยที่อย่างเช่น
สองอย่างเท่านั้น
ซิลิโคนเหลวหรืออะไรที่เขาเรียกรวมมาว่าเป็นฟิลเลอร์ไม่ถือเป็นฟิลเลอร์
อา ค่ะ
อืม
อันนั้นต้องบอกว่าอันตรายมากๆถึงแม้ว่าจะท้องหรือไม่ท้องก็ตาม
ค่ะ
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 นะคะสำหรับตัวฟิลเลอร์ที่ผ่านอย.คือฟิลเลอร์ที่มีสาร hyaluronic acid
ค่ะ
สามารถที่จะขอดูกล่องได้
ค่ะ
ว่าฟิลเลอร์ตัวนี้ผ่านอย.หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
สามารถจะขอดูใบอย.ได้
ค่ะ
ขอดูใบก่อนที่จะฉีด
อืม ค่ะ
แล้วก็ควรที่จะฉีดในสถานพยาบาลคลินิกหรือโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเท่านั้น
อืม อืม
อืม
และควรฉีดโดยแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
อืม
อืม
นะคะ อันนี้คือสำคัญมาก
ค่ะค่ะ
ตัวฟิลเลอร์เองเนี่ยด้วยตัวสารเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายกับร่างกาย ดังนั้นเนี่ยคุณแม่ท้องสามารถฉีดได้
ค่ะ
คำถามถัดมาว่าคุณแม่ให้นมฉีดได้ไหม
ค่ะ
อันนี้เนี่ยหมอจะต้องตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า มันไม่ได้จำเป็นเกินไปนัก ต้องพูดว่ามันไม่ได้แบบจำเป็น แต่ถ้าบางคนโอ้โหมันไม่จำเป็นยังไงล่ะหมอ ดิฉันบริโภคโบท็อกซ์มา10 ปี
อา
อืม
จำเป็นยิ่งกว่ากินยาลดความดันอีก อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือบางคนก็จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่ว่าจะบอกว่าที่หมอส่วนใหญ่ไม่ยอมทำให้คนท้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันเกิดจากการที่ว่าสมมุติว่าคุณร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้ว
ค่ะ
คือลูกร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้ว เกิดภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์อยู่แล้ว เกิดสมมุติว่าวันนี้คุณไปฉีดโบท็อกซ์แล้วพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นกับลูกในท้องคุณ
ค่ะ
อืม
คุณจะโทษทันทีว่าเป็น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะสิ่งนี้
อืม
ดังนั้นเรื่องของ Data เรื่องของข้อมูลเนี่ย มันยังไม่มีใคร รับรองว่าปลอดภัยหรือรับรองว่าไม่ปลอดภัย
ค่ะ อืมเพราะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ฉะนั้น
ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงเกินไปนัก เอาจริงๆแล้วคือเรื่องของโบท็อกซ์หมอก็ไม่แนะนำ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถ้าเอา Data Research ของทางการแพทย์จริงๆแล้ว โบท็อกซ์สามารถฉีดให้กับคุณแม่ที่ให้นมลูกได้
อืม
อืม
ถ้าเอา Research Data
ค่ะค่ะ
ค่ะ
จริงๆ ค่ะ
แต่ว่าคุณหมอส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะฉีดให้แหละเพราะว่ากลัว
แล้ว
คือหมอไม่อยากฉีดให้เพราะหมอฉีดตัวเอง
มีปัญหาตามมา
<laughs> แล้วร้อยไหมล่ะคะ
<laughs> แต่หมอก็ยังให้นมอยู่นะใช่
ให้นมอยู่
อา
ไหมคะ
แล้วก็ฉีดไปแล้วค่ะจบนะคะเพราะว่าหมอทราบไงคะ
อ๋อเนาะ
ค่ะ
หมอมีความรู้ว่ามันไม่เกี่ยวกัน
อ
อืม
แต่บางคนเนี่ยคือสมมุติว่าฉีดแล้วแม่กลับไปถูกแม่สามีเฆี่ยนตีอย่างเงี้ย
า
มันก็จะมีปัญหาทางด้านครอบครัวเล็ก
อืม ค่ะ
เคี่ยนตีคงไม่พาไปด้วยกัน
ว่า <laughs> แล้วอย่างเงี้ยเรื่องของร้อยไหมล่ะคะ
อืม
ๆ เรื่องของร้อยไหมเป็นเรื่องที่ทำได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งคุณแม่ที่ท้องและคุณแม่ที่ให้นมลูกเรื่องของการร้อยไหมศัลยกรรม
ค่ะ
บวกกับรวมถึงการทำจมูกทำตาสองชั้นทำได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำได้
ค่ะเพราะว่ามันคือการแปะยาชาการทายาชาและการฉีดยาชาในปริมาณที่จำกัดที่ไม่เป็นอันตราย
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ไหมเนี่ยจริงๆไหมก็คือไหมนี่มันเป็นวัสดุที่มันโอเคอยู่แล้วมันไม่ได้ทำอะไรให้ร่างกายแย่อยู่แล้วดัง
อืม
ค่ะ
นั้นเนี่ยเรื่องร้อยไหมและเรื่องการผ่าตัดศัลยกรรมสามารถทำได้
อ่
สามารถ
ทั้ง
า
ทำได้
ให้นมแม่และ
ระหว่างตั้งครรภ์
ผู้หญิงที่ท้องระหว่างตั้งครร่ภ์ซึ่งคนนิยมมากค่ะเพราะว่าจะได้พักหน้าไปทีเดียว
ใช อืม
อ๋อ
อือฮึ
เว
ก็เป็น
เวลาน้อยอะพี่ออนอยากจะถามต่ออีกเยอะแยะมากแต่ว่าไปตามต่อได้นะคะมี
จะ เวลา
Instagram ของคุณหมอรวมไปถึง Facebook ด้วยที่ดรเกตเกตใช่ไหมคะดรเคทเค
doctor เคทเคท
เคสเคส
ดรเคทเคทนะคะแล้วก็
อ่า
02-789-9996 นะคะโทรไปได้เลยถ้าใครอยากจะทราบแต่ว่าเดี๋ยววันหลังเชิญคุณหมอมาอีกนะเพราะยังมีอีกหลายข้อมากที่ยังไม่
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
หลาย
ได้ถาม
นะ
ข้อมาก
เลยอ่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราเชื่อว่าคุณแม่คงได้ประโยชน์มากมายเลยวันนี้ขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ